สวัสดีครับต่อ EP 2กันนะครับ เปลี่ยนซีนคอพวงมาลัยของรถโฟล์คลิฟต์หลินฟงนะครับ ไปดูนะครับเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น โฟล์คลิฟต์หลินฟงแต่หัวใจเป็นอีซูนะครับ หัวใจเป็นอีซู เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ประกอบคืน กับในช่างใหญ่เรา
อ๋อนี่คือปิดจ็อบใช่ไหมเนี่ย ฮะ คือ ถ่ายตอนปิดจ็อบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ปิดจ็อบแล้วนะครับ ปิดจ็อบงานเสร็จพร้อมส่งงาน ถ้าของมีพร้อม มันก็จะไวขึ้น ช้าตอนของมาเนี่ยแหละครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตาม